เมื่อวานนี้
ครับ
นี่พวกเราที่เราเต้นกันนี่ฮอตมากเลยนะ
มาก
เออ
ที่เฟี้ยวฟ้าวฟ้าวเฟี้ยวมากับเพลงสุดสวิงริงโก้
อีเวนต์เข้าเลยนะ
จริงเหรอ
เข้าอีเฟียว
<laughs>
เราเต้นเสริมนาง
นี่เกิดใครไม่ได้ดูเมื่อวานดูภาพนี้เมื่อวานหอบกันเลยทีเดียวเชียว
ไม่แต่สนุกจริงๆดูสิอะไรที่ไม่เกี่ยวกับการที่ว่าได้เงินเนี่ยเราจะประณีตมากเลยนะ <laughs> มามีก็ใส่ยับเลยอ่ะ
โอ้ยใส่ยับก็อ้อนเต้นสขนาดนะน้องอีนี่อ่ะ
ใครแต่ดูแจ็คสิเพิ่งไปกลับไปดูเมื่อวานแจ็คก็แอปมากอ่ะห่วงจะหล่ออย่างเดียวไง
คือ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวมันเต้นไม่ไหวพี่
ไหนแจ็คอยู่ตรงไหนอ๋อเสื้อดำ
คือแจ็คเต้นน้อยมากในขณะที่พี่สับอย่างบ้าคลั่งกับมามีอ่ะ
แต่เพลงมันเหมาะการเต้นสำหรับพี่นะเหมือนเต้นในคลาสเรียนอะไรที่พี่ไปเรียนมาใช่ไหม
ซุมบ้าซุมบ้า
เหมือนเต้น
เออซุม
ได้ไหม
ซุมบ้า
บ้า
เอาเพลงนี้ไปเต้นในคลาสซุมบ้าได้ไหม
ใช่ แล้วก็มาเปิดฟังเอ๊ะเพลงคล้ายๆอะไรนะอิม <laughs> โทรไปอิมแกไปก๊อปใครมาเขาเปล่าหรือเปล่าเปล่าเนอะเปล่าเนอะ
<laughs> เสร็จตี 4นะสงสารเสร็จตี
เขาตั้งใจท
4แล้วก็มาร้องเลยเมื่อ
เออใช่
ำ
วานนี้
แต่ก็ถือว่าเป็นเพลงที่สนุกเนอะฟังกันแบบมันๆ
จ้ะ สนุกสนานมาก
ครับ
สนุกสนานแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเมื่อวานนี้มีคลิปหนึ่งแชร์กันเยอะมาก
ครับ
จ้ะ
พนักงาน MK ค่ะเขาว่ากันว่าเต้นแบบโอ้โหเกินเงินเดือนมาก
โอ้โห นั่นก็เต้นแรงเต้นจนปลาสวรรค์กระเด็นน่ะเต้นหนัก
นี่
ดูโอ๊ย
นี่คือช่วงเบรกโอ้โห
ไม่ใช่หรอ
เอ้ยไม่เคยเห็นเลย
เฮ้ยมันไม่ยาก
อ่ะไหนดูดิลองดิลองดิโอ้โหมีปรบมือด้วย
อ่ะดูเขาก่อนดูเขาก่อนโอเคเดี๋ยวซ้อมระหว่างนี้ซ้อม
โอ้โห
หนูถ้าหนูจะเต้นอย่างนี้หนูไม่ต้องเสิร์ฟแล้วค่ะ
<laughs>
หนูไปเต้นเลยค่ะ
เต้นแรงมากจริงๆอ่ะ เขามีความสุขมากเนาะ
ดูดิ เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยตบมือหน่อย
ถ้าเรานั่งอยู่โต๊ะหลังนางจะยังไงดูสิเอานางมาเต้นหน่อย
สู้แล้ว
เออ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 
มีหมุนด้วยหมุนตัวหมุนตัว
ไม่เห็นจะยากเลย ทำได้หมด
แรงมาก
โอนตังมาด้วยโอนตังมาเพิ่มด้วย
<laughs> นางเต้นยับจริงนะ
โอ้ย
ปะแป้งปะแป้ง
นางนี่เหนื่อยนะเนี่ยที่เต้นอย่างนางอ่ะ
<laughs>
เพราะนางเต้นไม่เป็นท่าเลยแกสังเกตไหมล่ะ
คือต้องบอกคลิปนี้มีคนแชร์เยอะมากๆคลิปนี้คนแชร์เยอะมากๆนะครับ
เอาแรงเขาว่า
โอ้หัวใจเต้นแรงเลยอ่ะ
ผม เลยทำให้โลกโซเชียลเนี่ยนะครับผมชอบคลิปนี้ของนางเขาชื่อน้องฟุกนะครับผมพนักงาน MK สาขาโรบินสันศรีสมานนะครับ
จ้ะ
ตอนนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งคลิปด้วยกันที่น้องเนี่ยจัดเต็มมานี่คลิปนี้ไปดูกันครับ
มีสองคลิป
ฟลุกต้องเต้นให้ตรงจังหวะสิคะลูก
นี่ โอ้โห
โอ้ยตายตายตาย
แรงมาก
เพื่อนฟลุกแบบงงเลยอ่ะ
ไม่แต่พูดถึงก็ดีนะแสดงว่าเขามีความสุขกับอาชีพของเขา
ครับผม
คือปกติเนี่ยถ้าไป MK เราจะเห็นคนเต้นกันเรื่อยๆอยู่แล้วแต่นี่คือแบบโอ้โหจัดเต็มมากอ่ะ
บางคนก็เต้นแบบอายๆนะบางคนที่ไปทานเราไปทาน MK เราเห็นนะฮะ ของพี่อ้นเนี่ยของพี่อ้นมีคลิปใช่ไหม
เออมีคลิปเหมือนกัน
ที่ถ่ายในซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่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 
ไปถ่ายใครวะอะไรยังไง
ในกูเม่ไง เดินช้อปปิ้งอยู่เลือกซื้อสตรอเบอรี่อยู่
อ๋อ
แล้ว
แล้ว
อยู่ดีๆ พนักงานที่บริการเราอะสับแหลกเลยนี่ดูสิดูสิ แต่อันเนี้ยไม่แรง
อุ้ย
ไม่แรงแต่ว่าสนุกสนานน่ารักมากคือกำลังซื้อสตรอเบอรี่เฮ้ยเพลงอะไรขึ้น แล้วนางเต้นอย่างบ้าคลั่งเราก็แบบเฮ้ย
เออ
เราเต้นได้ด้วยเปล่านางก็บอกว่าเต้นได้ค่ะ
แล้วเต้นไหม
ไปคนเดียวไม่กล้าโยก ไม่มีพวก แต่ว่าในขณะที่เขาเต้นอยู่นะเขาก็ยังบริการนะเขาเอาสตรอเบอรี่อันไหนดีคะ
จริงเหรอ
เออเขาแบบน่ารักมาก
ก็ยังโยกอยู่ยังโยกอยู่
คืออัธยาศัยดีมากอ่ะเนี่ยตรง
ดีดีพี่
นี่
ที่เอ็มควอเทีย
นี่อะไรรู้ป่ะกำลังคิดว่าเหตุผลที่แบบพนักงานมาเต้นกันแบบเนี้ยเพราะอะไร
เออเพราะอะไร
ลดภาวะโลกร้อน
ยังไงอ่ะ
ก็โลกมันร้อนไงคนเครียดก็มา
เออ
เออ
เต้น
ก็จริง
คลายเครียดนิดหน่อย
แบบว่าให้มันคลายเครียดกันไม่งั้นพนักงานก็อาจจะเครียดได้
ไม่แต่
ใช่ใช่
ทำงาน
บรรยากาศวันนั้นเนี่ยกำลังจะซื้อสตรอเบอรี่เออจะเกาหลีดีหรือจะเกาหลีจะนุ่มหน่อยนะคะ อันนี้จะกรอบหน่อยสักพักเพลงขึ้นมา
สักพัก
นางสับอย่างนี้เลยอะนางสับแบบเฮ้ยทำไร
ไม่ตกใจตกใจมาก
ตกใจนิดนึงแต่ว่าปรับตัวได้ บอกแป๊บนึงนะคะพี่ น่ารักมากเลยอะ
เออ
ดีดี
เห็นเขาบอกว่ามีทุกสาขาเลยนะ
เออเลิศนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครไปซื้อของอย่าตกใจเหมือนอ้นใช่ไหม
เออ ใช่อย่าตกใจถ้าเขาเต้นเราก็สนุกสนานไป
เออ
จริงๆร่วมเต้นด้วยก็น่าจะสนุกนะ
กับเขา ใช
ใช่ครับผม่
ถ้ามีพวกใช่ไหม
<laughs> จ้ามีพวก
ถ้ามีพวก
คนเดียวไม่ค่อยกล้า ไม่ใช่คนจริง
ดีครับผม
นั่นแหละก็เลยเอามาฝากกันนะคะ
เออเออเออน่ารักน่ารัก
ครับ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรออะไร
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะฮะ
ครับกดเลยครับกด
เข่าก็
กดตรง
เลยครับ
พอค่ะ
ลูกอะฮะ
กดเลยครับ
เดี๋ยวลูกตกใจ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับ
โอ๊ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
กดสิครับ